ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร ลมซ่อนรักตอนจบ ภัทริน ต้องแต่งงานกับหมอนนท์เพื่อชดใช้หนี้สินที่เธอไม่ได้ก่อ ปราณ พี่ชายฝาแฝดของหมอนนท์ถูกยิงอาการสาหัส เรื่องราวทั้งหมดเริ่มวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพี่น้องฝาแฝดต้องสลับตัวกัน ปราณ ทายาทผู้บริหารหนุ่ม ลูกชายพระสุวัฒน์ได้รับรางวัลนักบริหาร และจัดการองค์กรสาธารณสุขยอดเยี่ยม จากการเป็นนักบริหารหนุ่มไฟแรง ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์ ในนาม จี แอล เอส นำมาซึ่งความภูมิใจให้กับปสุวัฒน์ผู้เป็นพ่ออย่างมาก อีกทั้งอันนา ผู้บริหารสาว ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับปราณ ก็มาแสดงความยินดีในการเข้ารับรางวัลของปราณด้วย สินธร น้องชายต่างมารดาของปสุวัฒน์เก็บความอิจฉาไว้ในใจ ยิ่งเมื่อปสุวัฒน์แต่งตั้งให้ปราณเป็นประธานบริหารบริษัท ยิ่งทำให้สินธรแค้นใจมากที่ปสุวัฒน์ไม่ยกตำแหน่งนี้ให้ตน อันนาบอกกับปราณว่ามีการทุจริตในบริษัท ทั้งคู่ร่วมมือกันสืบหาความจริง โดยที่ภัทรินเอง กลับไม่รู้ตัวเลยว่า กำลังถูกแฟนหนุ่ม ธนาตหลอกให้ภัทรินเซ็นเช็คอนุมัติวงเงินให้จากเช็คใบละไม่กี่แสนบาท แต่รวมกันเป็นยอดเงินนับล้าน ที่ธนาตหลอกจากภัทรินไป โดยวางแผนให้ภัทรินเป็นแพะรับบาป โดยเขาเอาเงินไปปรนเปรอให้กับชมนาถหญิงสาวที่เขาหลงไหล ทั้งที่รู้ว่าชมนาถก็มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับสินธรอยู่แล้ว ด้านของหมอนนท์หมอหนุ่มผู้ใจดี ฝาแฝดผู้น้องของปราณ ก็ใช้ชีวิตเป็นแพทย์ชนบทอยู่ที่ดอยผาหมอก นนท์ไม่เคยญาติดีกับปสุวัฒน์ผู้เป็นพ่อ นับตั้งแต่พ่อของเขา ปล่อยให้แม่ต้องเป็นไข้ป่าตาย โดยที่ไม่ได้มาเหลียวแลเลย แม้ว่าพ่อของเขาจะพยายามส่งยาจาก จี แอล เอส มาช่วย แต่ก็มาไม่ทันเวลา หมอนนท์ได้ช่วยเหลือภารตี แม่ของภัทรินไว้ ตอนที่ป่วยหนัก ภารตีให้หมอช่วยโทรตามภัทรินให้กลับมาเยี่ยมตนบ้าง หมอนนท์โทรหาภัทรินให้ แต่ภัทรินกลับตอบมาอย่างไม่มีเยื่อใย ภัทรินควงคู่ธนาถมางานเลี้ยงแสดงความยินดี ในการที่ปราณได้รับรางวัล แล้วทั้งคู่ก็หลบไปฉลองงานวันเกิดของภัทรินตามลำพัง ธนาทำเซอร์ไพรส์ขอภัทรินแต่งงานที่โรงแรมนั่นเอง ทำให้ภัทรินปลื้มมาก ซึ่งภายในงานเลี้ยงฉลองรางวัลของปราณ นนท์ ก็มาแสดงความยินดีกับพี่ชายฝาแฝดด้วย แต่นนท์ยังไม่ยอมพูดดีกับพ่อ นนท์ไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่ภัทรินกับธนาถไปเลี้ยงฉลองกัน ภัทรินดื่มฉลองจนเมาไมแถมอ้วกใส่ธนาถอย่างไม่รู้ตัว ธนาโกรธมากทิ้งให้ภัทรินนอนหลับอยู่ในสวนของโรงแรม ส่วนตนเองนั้น กลับไปหาความสุขกับชมนาถที่คอนโด นนท์มาเจอภัทรินแบบหมดสภาพเข้า จึงแจ้งเจ้าหน้าที่โรงแรมให้พาไปยังห้องพัก ในวันรุ่งขึ้น มีการประชุมใหญ่ที่บริษัท ชมนาถใส่ร้ายว่าภัทรินยักยอกเงิน ภัทรินปฏิเสธ เพราะเธอรู้ดีว่าธนาเป็นคนนำเงินไปแต่ชมนาทให้ภัทรินเซ็นเอกสารการชดใช้เงินให้กับบริษัท สิบเจ็ด ล้านแทนการดำเนินคดีเพราะชมนาทต้องการดิสเครดิตการบริหารงานของปราณ เพื่อไม่ให้เกิดความไว้วางใจในกลุ่มผู้ถือหุ้นภัทรินเห็นธนาขับรถไปกับชมนาททำให้เธอรู้ว่าถูกธนาหลอกใช้เรื่อยมาเมื่อปราณรู้เรื่อง ก็ชวนอันนาไปสำนักงานบริษัทอยุธยาสาขาที่ภัทรินทำงานอยู่แต่เกิดอุบัติเหตุมีคนตามประกบยิงเสียก่อนปราณถูกยิงรถเสียหลักตกลงไปข้างทางปราณเจ็บหนักภัทรินหมดสิ้นหนทางกลับไปหาภารตีผู้เป็นแม่ที่ดอยผาหมอกส่วนสินธรกับชุมนาถก็หวังจะให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร เพราะปราณหายตัวไป แต่สุดท้ายหมอนนท์ ก็ปลอมตัวเป็นปราณเข้ามาในที่ประชุมบริษัทเสนอตัวเข้าบริหารงานต่อไปเพื่อจับตัวคนกระทำผิดมารับโทษให้ได้ซ้ำร้ายยังเป็นการพิสูจน์ตนเองด้วยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตด้านสินธรก็แต่งตั้งให้ธนาถ เป็นทายาทผู้บริหารคนใหม่ของเขาภัทรินว้าวุ่นใจแต่ก็ไม่กล้าบอกความจริงกับแม่เรื่องหนี้สินเธออยู่ต่างจังหวัดได้ไม่นานก็มีอาการเป็นเหา เพราะติดจากลูกคนงานในไร่จึงต้องไปหาหมอและพบเข้ากับนนท์เธออายมากที่จะบอกหมอว่าเป็นโรคนี้สุดท้ายนนท์ก็ให้ยามารักษาเนตรมณีจันวิภาเบญจคีเพื่อนของภัทริน ก็มาเป็นเพื่อนคุยกับภัทรินอยู่เสมอ หมอนนท์ยังคงไปมาหาสู่กับภารตีและได้พบกับภัทรินบ่อยครั้งจนชาวบ้านแซวว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันตอนที่ทั้งคู่ไปจ่ายตลาดให้กับภารตีหมอนนท์ต่อว่าที่ภัทรินไม่ยอมมาดูแลแม่ทำให้ภัทรินรู้ว่าหมอเคยโทรไปหาตนเองที่กรุงเทพ เพื่อให้กลับมาดูแม่ซ้ำหมอยังพูดเรื่องที่ภัทรินดื่มเหล้าเมาไมจนธนาคนรักทิ้งเธอไว้อีกด้วยภัทรินอายหมอนนท์มากปราณถูกยิงอาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งปสุวัตและอันนาปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับเกรงจะกระทบเรื่องการบริหารงานของบริษัทส่วนธนาก็ทำตัวเป็นผู้บริหารระดับแนวหน้าของบริษัทโดยมีสินธรหนุนหลังอันนาขอร้องให้หมอนนท์ปลอมตัวมาเป็นปราณในบางครั้งที่บริษัทมีประชุมใหญ่เรื่องธุรกิจหมอจึงทำตามที่อันนาแนะนำแต่ไม่เคยพูดดีกับปสุวัตเลย ภารตีจับได้เรื่องหนี้สินของภัทรินในที่สุดสองแม่ลูกกอดคอกันร้องไห้ภัทรินต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเจรจาขอประนอมหนี้กับทางบริษัทแล้วกลับมาที่ดอยผาหมอกด้วยความเจ็บช้ำใจหมอนนท์สงสารจึงเสนอข้อแลกเปลี่ยนว่าจะใช้หนี้ให้ภัทรินแต่เธอต้องแต่งงานกับเขาโดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการแต่งงานกับคนที่พ่อหามาให้และอยากเป็นหมออยู่ที่นี่ไม่ต้องการกลับไปอยู่กรุงเทพอีกภัทรินไม่มีทางเลือกสุดท้ายตกลงใจแต่งงานกับหมอนนท์ในที่สุดงานแต่งงานถูกจัดขึ้นที่บ้านภารตีในวันต่อมา ภารตีดีใจมากที่ภัทรินได้แต่งงานกับหมอ ส่วนเพื่อนๆก็ดีใจกันยกใหญ่ ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสกัน โดยภัทรินมีข้อแม้ว่า ไม่ให้บอกแม่ว่าเป็นการแต่งงานกันปลอมๆ และห้ามไม่ให้หมอล่วงเกินเธอเด็ดขาด งานเลี้ยงฉลองการแต่งงานจัดขึ้นที่โรงแรมในเชียงใหม่ อันนากับปสุวัฒน์มางาน อันนาจำภัทรินได้ บอกกับปสุวัฒน์ว่าภัทรินคือคนที่ทุจริตบริษัท สินธรกับชุมนาถตามมาที่งานด้วย สินธรอ้างว่าอยากพบปราณด้วย เลยทำให้นนท์ต้องปลอมตัวเป็นปราณอีกครั้ง อันนาบอกให้ภัทรินรู้ว่า หมอนนท์มีพี่ชายฝาแฝดชื่อปราณ ภัทรินช็อกไป ชมนาถยังพูดจาดูถูกเรื่องที่ภัทรินแต่งงานเพื่อใช้หนี้ ภารตีได้ยินคาดคั้นเอาความจริงกับภัทริน แต่เธอปฏิเสธ บอกว่ารักหมอจริงๆ หมอนนท์ในคราบปราณต้องตามพ่อกับอันนากลับมากรุงเทพ เพื่อให้สินธรกับชมนาถวางใจ ว่าเขาคือปราณ แล้วหมอนนท์ขับรถไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมปราณทันที อันนาเสียใจ ที่หมอนนท์พยายามยัดเยียดให้เธอรักปราณ ทั้งๆที่คนที่อันนารักคือนนท์เท่านั้น นนท์ขอให้อันนาดูแลปราณ เพราะชีวิตชนบทไม่เหมาะกับอันนา เขาอยากให้อันนาดูแลกิจการไปพร้อมๆกับปราณ ไม่อยากให้แยกทางกัน เหมือนพ่อและแม่ สินธรกับชุมนาถส่งตัวธนาถไปทำงานที่บริษัทยาที่เชียงใหม่ พบกับภัทรินที่มาสัมภาษณ์งานพอดี เขาพูดจาถักถางพัด เรื่องที่ยอมเอาตัวเข้าแลกแต่งกับนนท์เพื่อหาเงินใช้หนี้ ภัทรินอับอายแค้นใจ โกรธแค้น พอดีนนท์เข้ามาพบ จึงต่อยธนาถสุดแรง ด้วยเพราะสงสาร และหึงหวงที่ภัทรินอยู่กับธนาถ ธนาถแค้นใจ ส่งคนมาสะกดรอยตามนนท์จนรู้ที่อยู่บ้าน หาจังหวะที่ภัทรินอยู่บ้านคนเดียวเข้ามาทำร้าย ภัทรินสู้จนแทบหมดแรง พอดีหมอกลับบ้านมา เข้าช่วยภัทรินทันที แต่คนร้ายมีด้วยกันถึงสามคน ทำให้พัดกับหมอเกือบเสียที พอดีเบญจคี เนตรนภา จันวิภามาช่วยอีกแรง ทำให้คนร้ายหนีไปได้ ภัทรินขวัญเสีย ร้องไห้ไม่หยุด หมอนนท์สงสารมาก เฝ้าปลอบทั้งคืน เขารู้ใจตนเองแล้วว่า รักภัทรินแค่ไหน จะทำอย่างไร ถ้าต้องสูญเสียเธอไป นนท์จึงบอกรักภัทรินในคืนนั้น แล้วสุดท้ายทั้งสองก็เป็นของกัน และกันในที่สุด ส่วนปราณเมื่อฟื้นขึ้นมา ก็จำเพียงอนนาได้คนเดียว แล้วก็กลายเป็นคนโมโหร้าย ฉุนเฉียว จนอนนาท้อแท้ในใจ ที่ต้องมาคอยรับอารมณ์ปราณอยู่เสมอ อันนาเดินทางมาที่เชียงใหม่ ขอร้องให้นนท์กลับไปกรุงเทพกับเธอ ภัทรินได้ยินเข้าพอดี จึงทะเลาะกับหมออย่างหนัก ภัทรินเสียใจคิดว่านนท์รักอันนา จนหมอนนท์น้อยใจ ขับรถออกไปจากบ้าน ทั้งที่พายุเริ่มก่อตัวขึ้นมาพสุวัฒน์กับอันนา วางแผนทำทีว่านนท์ขับรถตกเหว ลูกน้องของธนาได้เห็นกับตา จึงไปรายงานธนาถและชมนาถสินธร ทุกคนเข้าใจว่านนท์ประสบอุบัติเหตุ ภัทรินร้องไห้เสียใจหนัก รีบตามไปที่โรงพยาบาลแต่ไม่เจอ เพราะพ่อของนนท์นำนนท์กลับไปกรุงเทพแล้ว ต่อไปนี้ ปราณกับนนท์จะสลับตัวกันอย่างเป็นทางการ หมอนนท์กลายเป็นนักธุรกิจใหญ่ชื่อปราณ ส่วนปราณที่นอนป่วยอยู่ก็ต้องเล่นบทบาทเป็นหมอนนท์ที่ประสบอุบัติเหตุแทน หมอนนท์กลายเป็นนักธุรกิจเย็นชา สวมบทปราณได้อย่างแนบเนียน เขาไม่เคยทำดีต่อภัทริน ช่วงที่เธอมาเฝ้าปราณที่โรงพยาบาล จนพระสุวัฒน์เริ่มสงสารภัทริน เพื่อความสมจริงในบริษัท อันนากับหมอนนท์ในคราบปราณจึงมั่นกัน ภัทรินไม่สนใจ เพราะมัวแต่ห่วงปราณที่นอนป่วยอยู่บนเตียง โดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมอนนท์ซึ่งภัทรินก็ต้องปวดใจทุกครั้งที่ปราณฟื้นขึ้นมา แล้วบอกว่าไม่รู้จักเธอ หมอนนท์เสียใจมากที่ได้ทำร้ายภัทรินโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ ปราณเองก็เสียใจที่อันนาไปสนิทสนมกับหมอนนท์ เพราะเขาเองรู้ดีอยู่แล้วว่า อันนารักนนท์เสมอมา ปราณตัดใจ ยอมให้อันนามั่นกับหมอนนท์แล้วไม่ให้อันนามาดูแลเขาอีก ขอให้เป็นหน้าที่ภัทรินที่จะมาดูแลเขา ปราณหายป่วย และกลับบ้านได้ ภัทรินดีใจมากดูแลปราณอย่างใกล้ชิด นนท์หึงหวง ไม่ยอมให้ภัทรินนอนห้องเดียวกับปราณ บอกจะเป็นคนดูแลปราณเอง อันนาเริ่มมั่นใจว่านนท์รักภัทรินเข้าจริงๆแล้ว พยายามบีบให้นนท์สารภาพว่ารักภัทริน เพื่อที่อันนาจะได้ตัดใจจากนนท์เสียที พสุวัฒน์ป่วย อาการเนื้องอกในสมองกำเริบหนัก จนต้องเข้ารับการผ่าตัด ถึงแม้ความจำของปราณจะกลับคืนมาไม่หมด แต่เขาก็ได้รับรู้เรื่องนี้ด้วย ภัทรินดูแลปราณเป็นอย่างดี เพราะคิดว่าปราณคือนนท์ ปราณเข้าไปที่ห้องนอนเดิมของเขา ความทรงจำเริ่มกลับคืน จำเรื่องราวของเขา และอันนาได้เป็นช่วงๆ สินธร และชมนาทกลับได้ใจเมื่อรู้ว่าปสุวัฒน์ป่วย เพราะคิดจะเข้ามาดูแลกิจการบริษัทแทนพสุวัฒน์อยู่แล้ว สินธรวางแผนใส่ร้ายว่า ปราณยักยอกเงินบริษัท เพื่อที่สินธรจะได้ขึ้นเป็นผู้บริหาร จี แอล เอส หากเหตุการณ์ไม่สำเร็จก็จะป้ายความผิดให้กับธนาถและชมนาท ชมนาทตัดใจจากสินธรด้วยความแค้น ธนาถตัดสินใจ ตามประกบยิงภัทริน และนนท์ในคราบปราณ ทั้งสองต้องหนีหัวซุกหัวซุน จนสุดท้ายนนท์ต้องพาภัทรินไปอยู่ที่เรือนแพ ส่วนอันนากับปราณ ก็หาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง อันนาถูกพักงาน สินธรเข้ายึดอำนาจในบริษัท ซ้ำสินธรยังให้คุณแอลภรรยามาออกหน้า ทำให้ชมนาทแค้นสินธรมาก ช่วงที่ภัทริน และหมอนนท์ในคราบปราณอยู่บนเรือนแพด้วยกัน ภัทรินเห็นความสนุกสนานร่าเริงในตัวนนท์ ทั้งสองใกล้ชิดกัน ภัทรินบ่นถึงหมอนนท์ทุกวัน เธอร้องไห้คิดถึงนนท์ว่าอยากจะอยู่ด้วยกัน แต่เสียใจที่นนท์จำเธอไม่ได้อีกแล้ว นนท์สงสารเห็นใจภัทริน อยากบอกความจริงว่าเขาไม่ใช่ปราณ แต่คือหมอนนท์สามีของเธอ อันนาพาปราณไปทุ่งดอกทานตะวัน ความทรงจำที่สำคัญช่วงที่ปราณเคยรักอันนา จนทำให้ปราณระลึกความทรงจำได้ เขาสามารถเปิดรหัสคอมพิวเตอร์ จนหาหลักฐานเอาผิดสินธรได้ ปราณกับอันนาตัดสินใจกลับไปที่บริษัทเพื่อเปิดเผยความจริง ส่วนนนท์กับภัทรินก็ตัดสินใจ กลับมาต่อสู้อีกครั้งจึงกลับมาที่กรุงเทพ ปราณพบกับปรานนท์ ปราณดีใจที่นนท์ปลอดภัย จึงพูดเรื่องความจริงทั้งหมด รวมถึงการสลับตัวมาตั้งแต่ต้น ภัทรินได้ยินโดยบังเอิญ ความลับถูกเปิดเผยขึ้นโดยที่สองพี่น้องไม่รู้ ภัทรินเจ็บปวดที่นนท์หลอกตนเองมาตลอด เธอคิดว่านนท์ต้องการปกป้องบริษัทและครอบครัวตนเอง จนลืมนึกถึงความรู้สึกของเธอ ภัทรินแอบยืนร้องไห้อยู่ลำพัง ชมนาทร่วมมือกับชนาท อุ้มสินธรเพื่อไปฆ่า พอดีปราณกับอันนาไปพบเข้าเสียก่อน จึงแจ้งความให้ตำรวจไปช่วยสินธรได้ทันเวลา ด้านภัทรินก็ซ้อนแผน อัดเสียงพูดของชนาทสารภาพเรื่องที่ร่วมกับชมนาททุจริตบริษัทไว้ได้ทั้งหมด ในขณะที่ชมนาทป้ายความผิดทุกอย่างให้กับปราณว่าอุ้มฆ่าสินธร สินธรก็ปรากฏตัวขึ้นที่บริษัท เพราะปราณเกลี้ยกล่อมให้พูดความจริง เพื่อเห็นแก่ความเป็นอาหลานครั้งสุดท้าย สินธรจึงสารภาพว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากตนเอง ต้องการอำนาจบริหารงานในบริษัท จึงต้องการฆ่าปราณและปสุวัตรวมถึงร่วมมือกับชมนาททุจริตโครงการในบริษัทอีกด้วย ชมนาทกับชนาทพยายามจะหนี แต่ก็ถูกจับกุมตัวไว้ได้ทั้งคู่ รวมถึงสินธรก็ไปชดใช้กรรมในคุก ความจริงทุกอย่างเปิดเผย นนท์ตกใจที่ภัทรินรู้ความจริงแล้ว เขาคุกเข่า พยายามจะขอโทษภัทริน สารภาพว่าถึงแม้เขาจะโกหกภัทรินในทุกเรื่อง แต่สิ่งที่เป็นจริง คือความรักที่เขามีให้แก่ภัทรินเสมอมา ภัทรินไม่ฟัง กลับดอยผาหมอกไปหาแม่ด้วยหัวใจที่เจ็บช้ำ ปราณหายเป็นปกติ กลับมาบริหารงานโดยมีอันนาเคียงคู่ ส่วนอาการพระสุวัตก็ค่อยๆดีขึ้น ปรานนท์ตัดสินใจกลับไปเป็นหมอชนบทที่ดอยผาหมอกอีกครั้ง ทั้งภารตี เบญจคี จันวิภา และเนตรมณี ให้ความร่วมมือหมอนนท์เป็นอย่างดี ในการขอคืนดีกับภัทริน จนสุดท้ายภัทรินก็ใจอ่อนเพราะความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน ภัทรินกลับไปอยู่ที่บ้านหมอนนท์อีกครั้งอย่างมีความสุข โจบริบูรณ์ ขอบคุณค่ะ